สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
ใช่ครับ
ดูบรรยากาศด้านหลังอิคคิวซังมีอะไร
หมอครับ
หมอกเต็มไปหมดเลย คาดว่าข้างบนน่าจะมีทะเลหมอกสวยๆแน่ๆเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
คำนี้ฟ้าเปิดด้วยครับ
ใช่ครับวันนี้ฟ้าเปิดด้วยวันนี้น่าจะมีแดดตั้งแต่เช้าเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ดูข้างหลังพระจันทร์แบบดวงใหญ่มากเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ยังอยู่บน ฟ้ายังไม่ตกเลย ไปไม่เป็นการเสียเวลาเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปจุดชมวิวม่อนสนกันดีกว่าเผื่อมีทะเลหมอกยามเช้าที่นั่นถ้าไม่มีเราก็ค่อยไปจุดอื่นน้อยกี่สังเนาะ
ครับ
ไปไม่เป็นการเสียเวลาเดินทางดีกว่าครับ
ไปครับ
นี่ท่านผู้ชมวันนี้ทะเลหมอกนู่นนี่คือสังฝั่งนู้นเหมือนภูเขาไฟฟูจิเลยเหมือนไหม
เหมือนนะ
ตอนนี้ปกติเราจะไปตรงฝั่งด้านโน้นลงม่อนสนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
วันนี้เราขอพิทหาร มาฝั่งทางด้าน ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางบ้างเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ซึ่งจุดนี้ ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถชมทะเลหมอกยามเช้าได้นะฮะสามารถเดินเข้ามาด้านในแบบนี้ได้เลยมาถึงปุ๊บเราก็อยู่โซนทางด้านสนามหญ้าฝั่งนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ ฝั่งนู้นก็สวย
โอ้ฝั่งนั้นก็สวย โอ้เราสงสัยจะต้องไปสุยถังสักวันหนึ่งแล้วไอคิวซังไง เพราะว่าบรรยากาศสุยถังน่าจะสวยเหมือนกัน ดูสิ ดูบรรยากาศเช้าวันนี้เราไม่ได้เอาที่วัดอุณหภูมิเรามาด้วยนะคิวซังเนาะ
ครับ
อ่ะตามคิวซังไปท่านผู้ชม วันนี้ทะเลหมอกสวยมากฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมออย่างที่ ใครหลายๆคนเคยบอกไว้เลยเนาะ นี่ฮะเราจะต้องเดินมาฝั่งทางด้านสนามหญ้าฝั่งด้านนี้กันนะครับ นี่ตอนนี้พี่ทหารเขาก็ตัดหญ้าให้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ ไปคิวซังเดินฮะ เดินแล้วก็เดิน ไปกัน เนอะ โห สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชม บรรยากาศดิ ยามเช้าของที่นี่ดูฮะ โอ้อยู่นี่เรามองเห็นวันนี้เรามองเห็นแบบ ดอยหลวงเชียงดาวใกล้มาก ที่คิวซังเห็นไหม
นู่น
ใช่ครับนู่นฮะดอยหลวงเชียงดาว นู่นนู่นลิบๆอยู่สูงๆฝั่งนู้น
เพราะที่มันมีภูเขาแหลมๆ
ภูเขาแหลมๆนั่นใช่ไหม ใช่ครับดอยหลวงเชียงดาวจริงๆมันสูงกว่าดอยอ่างขางอีกนะยอดดอยมาไหนคิวซัง ปกติเราจะมองไม่เห็นนะแต่วันนี้เรามาอยู่นี่เรามองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเลย ถ้าอยู่ดอยหลวงเชียงดาวนะก็สามารถมองมาเห็นดอยอ่างขางแล้วก็มองเห็นดอยผ้าห่มปกได้ด้วยนะดูบรรยากาศยามเช้า ดูฮะ
เพราะเหมือนแอ่งซูชิเลย
เหมือนแอ่งอะไรนะ
ฮะ
แอ่งอะไร
แอ่ง
แอ่งรู้ว่าแอ่งอะไรนะเมื่อกี้ <laughs> หรือว่าแอ่งอะไรนะ แอ่งซูชิ ฮะ
มันเองซูชิเลย
<laughs> ซูชิคืออะไร อ๋อภูเขาไฟฟูจิ ใช่ไหม
ใช่
เออ เหมือนเนาะ ดูบรรยากาศ ไป อิคคิวซัง เดินมาจุด เขาเรียกว่าจุดอะไรนะ นี่ โอ้ย ลมเย็นมาก เช้านี้อุณหภูมิน่าอยู่ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด องศาได้นะ นี่ ฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางพาอิคคิวซัง เดินไปตรงมุมระเบียงกันหน่อย ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องครับ มีโอกาสมาเที่ยวดอยอ่างขางมาแล้วได้เจอทะเลหมอกแบบนี้ รับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่ฮะบรรยากาศยามเช้า หนาวไหมคิวซัง
หนาว
หนาว <laughs> พระอาทิตย์กำลังขึ้นฮะ นะ เดินลงไปดูหน่อย นี่ โอ้ ตรงระเบียงตรงนี้ก็เปลี่ยนไม้ใหม่แล้วนะ ป้องกันการร่วงหล่น นี่ หักอ่างขางกัน เดี๋ยวบรรยากาศยามเช้าที่นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปมุมด้านโน้นต่อ ม่อนสนเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
อ่ะ มาพรีเซนเตอร์หน่อยสิ ว่านี่บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง หนาวไม่หนาวก็ดูจากชุดที่คิวซังใส่กี่ตัว
อ่า
สี่ตัวเหมือนเดิม บรรยากาศดี วิวสวย แต่ละมุมก็สวยต่างกันเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไป เราไปฝั่งทางด้าน อ่า ม่อนสนกันดีกว่า ไปครับ
ไปครับ
อ่า ตอนนี้คิวซังก็มาถึงที่จุดชมวิวม่อนสนไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นุ่น ร้านค้าร้านอาหารก็มาเปิดกันแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้ ตัวจุดไม้ตรงนี้ก็เตรียมไว้ให้คนที่มาแคมปิ้งกันมานั่งผิงไฟตรงนี้ได้นี่ ไม้เป็นกองเลยเนาะคิวซัง
ครับ
สุดยอด นี่
เพราะร้านอาหารยังไม่เปิดแล้ว
เช้านี้ยังไม่ตื่นมั้ง แต่ว่าร้านค้าเนี่ยมาตั้งร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ
นี่ร้านค้า
ร้านฟ้าใสยังไม่เสร็จ
ร้านฟ้าใสยังไม่เสร็จเลยกำลังทำอยู่อีคิวซัง ได้หนึ่งล็อกเหมือนกัน โน่นบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นแล้วอีคิวซัง สวยงามตามท้องเรื่องละ นี่บรรยากาศเช้าวันนี้ ชาวแคมปิ้งมากัน ยังไม่เยอะนะ แต่บรรยากาศดีดี บรรยากาศแบบนี้คือใช่เลย โน่น ตอนนี้เราอยู่ตรง หกโมงห้าสิบหกนาที โอ้ย สวัสดียามเช้าครับ สวัสดีครับ มีแสงสวยจะซัง ดูนี่แสงเช้าเช้านี่สวยมากมุมนี้สวย อิคคิวซังมุมนี้สวยมาก ดูสิ
สวย
แสงมันกำลังผ่านตรง ต้นไม้มาเนาะแล้วมันก็มามุมนี้
ครับ
แล้วมันก็ได้บรรยากาศแบบนี้ นี่ท่านผู้ชม เดินลงมาแล้วได้บรรยากาศแบบนี้คือแบบ สุดยอดอลังการฮะอันนี้คือบรรยากาศยามเช้า ที่อยากจะบอกว่าถ้าใครที่ตื่นเช้าก็จะได้เจอบรรยากาศแบบนี้เนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่จุดนี้เป็นจุดแคมปิ้งที่ สายแคมปิ้งที่อยากมาเจอทะเลหมอกยามเช้าเนี่ยแนะนำจุดนี้ได้เลยอีกจุดหนึ่งก็จะเป็นจุดกางเต็นท์สุยถังเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
สุยถังก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมาะสำหรับการมาแคมปิ้งหรือว่ากางเต็นท์มากๆเลยนะฮะนี่แสงยามเช้ากำลังโผล่พ้นจากขอบฟ้าขึ้นมาแล้วเมื่อกี้เรายังไม่เจอ พระอาทิตย์ขึ้นเลยเนาะคิวซังเนาะเนื่องจากว่า ทะเลหมอก บัง อยู่บนเขาฝั่งด้านนู้นเองนะฮะ ดู ชาวแคมปิ้งก็มาแคมปิ้งกันแล้วนี่เต็นท์ที่เราเห็นเรียงรายอยู่ฝั่งนี้ทั้งหมดก็คือเต็นท์ของอุทยานที่กางไว้ให้ ทุกท่านมาสามารถเช่าแล้วก็แคมปิ้งแล้วก็ค้างคืนได้นั่นเองนะคิวซังเนาะ
ครับ
ส่วนบ้านหลังนู้นก็จะเป็นบ้านที่ ไว้สำหรับ walk in เท่านั้นเนาะ บรรยากาศตอนนี้คือดีมาก
ครับ
สวยงามตามท้องเรื่องเลยท่านผู้ชม มีโอกาสมาเที่ยวดอยอ่างขางแล้วได้บรรยากาศแบบนี้ รับรองว่าท่านผู้ชมจะไม่ผิดหวังเลยทีเดียวครับ นี่ วันนี้เราไม่เดินไปตรงข้างล่างเนาะกินเนาะเดินลงไปไหม ไปไหม
ไม่เอา
จุดชมวิวม่อนสนไปไหม ไม่ไปใช่ไหมไปเราเดินขึ้นไปด้านนี้ดีกว่า นี่ใต้ต้นสนแบบนี้ก็เหมาะกับการมาแคมปิ้งมากนี่ลานกางเต็นท์ตามป้ายนี่เลยเนาะกินเนาะ
ครับ
ลานกางเต็นท์อะไรเอ่ย
มันสนเนาะ
ม่อนสนลานกางเต็นท์ดอยอ่างขางนั่นเองนะครับ วันนี้คิวซังตื่นแต่เช้าเพื่อจะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้กันนะฮะดูสิ ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชม นะ พอแดด เนี่ยเป็นแดดยามเช้าในรอบ คือแดดนี่เป็นแดดในรอบเจ็ดวันเลยเนาะคิวซังเนาะหลังจากฝนตกตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ โอ้ตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบนู่นเนาะ
ครับ
ตกเยอะมากท่านผู้ชมตกทั้งวันทั้งคืนตกแบบ ไม่บรรยะบรรยังเลยท่านผู้ชม เนาะ พอลงจากฝนหยุดตกปุ๊บก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แทน สวยงามอลังการงานสร้างมากเลยครับผม ไปคิวซัง วันนี้เก็บบรรยากาศสองมุมสองจุดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็คือฝั่งทางด้านบกร้อยหรือว่าฐานปฏิบัติการดอยอ่างขางฝั่งโน้นเนาะก็จะมีมุมระเบียงฮักอ่างขางอยู่ตรงนั้นหนึ่งจุดเนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ จุดชมวิวม่อนสนก็คือจุดนี้นะครับสองจุดที่สามารถชมทะเลหมอกยามเช้าแบบนี้ เวลามาเที่ยวแล้วได้บรรยากาศแบบนี้จะฟินและก็ feel แบบนี้ได้เลยนะฮะสวยงาม บรรยากาศดีทะเลหมอกสวย พอพระอาทิตย์ขึ้นมาทะเลหมอกยิ่งสวยขึ้นไปใหญ่เลย เหมาะกับการมา กางเต็นท์จริงๆ มีโอกาสมาเที่ยวอ่างขางต้องรีบมาช่วงนี้ครับ ถ้าอยากเจอหมอกสวยๆ ช่วงอื่นถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่าโอกาสที่มันจะสวยแบบนี้ก็ จะน้อยลงไปนั่นเองนะครับ แต่ว่าสุยถัง มีทะเลหมอกให้ชมทุกเช้านะฮะ แล้วก็ถ้าไม่มีจุดนี้แนะนำว่าให้ไปไร่ชากับไร่สตรอเบอรี่เนาะอีกสองจุดที่มีทะเลหมอก
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาท่านผู้ชมไป ดูทะเลหมอกที่ไร่ชากันเนาะ ว่าไร่ชาจะมีหมอกสวยๆแบบนี้หรือเปล่านะฮะก็ลองมาลุ้นกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอีกสองต้องไปโรงเรียนกัน
ครับ
เดี๋ยวจะไม่ทันต้องไปกินข้าวแล้วก็รีบไปโรงเรียนกันอีกเดี๋ยวจะสายนะครับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนคลิปหน้าอีกซังจะพาท่านผู้ชมไปชมอะไรยังไงที่ไหนก็รอติดตามได้เร็วๆนี้เนาะ มา
ครับ
อย่าลืมอะไรนะครับพี่คิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซังด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้คิวซังและพ่อคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
<coughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไม่สูงครับ
ไม่สูงค่ะ